ประวัติข้าวเหนียวมะม่วง ย้อนไปตั้งแต่ราวๆ ห้าพัน กว่าปีก่อน ที่มีการสำรวจตรวจสอบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ โดยศาสตราจารย์ชิน อยู่ดี นักวิชาการด้านโบราณคดีชื่อก้อง พบว่าสยามประเทศเป็นแหล่งปลูกข้าวมาแต่โบราณ คนไทยทำนาและกินข้าวกันมาช้านาน ข้าวคือของมันต้องมีของคนไทยสยามทั้งในยามสงบและยามรบรามาก่อนจะเข้าสมัยสุโขทัยด้วยซ้ำ ซึ่งข้าวที่นิยมปลูกในไทยยุคนั้นมีด้วยกันสามชนิดก็คือ ข้าวเมล็ดป้อม เมล็ดใหญ่และเมล็ดเรียง โดยในสมัยอยุธยาช่วงแรกจะนิยมปลูกข้าวเหนียวเมล็ดป้อมกันมาก ก่อนจะเริ่มปลูกข้าวเจ้าในช่วงปลาย ไร่ยาวจนถึงปัจจุบัน และสิ่งใดที่อยู่มานานสิ่งนั้นก็ย่อมคู่กับการเปลี่ยนแปลงเสมอ ข้าวก็เช่นกัน ทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวถูกปรับและเปลี่ยนไปเป็นสารพัดอาหารคาวหวานปะปน บ้างก็ถูกนำไปปรุงเป็นขนมไม่ว่าจะข้าวหลาม ข้าวเหนียวตัด หรือข้าวเหนียวมูน ซึ่งขนมเหล่านี้ก็มีทั้งที่ทำแล้วกินเลย หรือนำไปแมทกับนู่นนี่นั่นเพื่อสร้างสรรค์มิติแห่งรสชาติให้อร่อยขึ้น ข้าวเหนียวมะม่วงก็เป็นหนึ่งในนั้น ไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดว่าใครเป็นคนคิดค้นให้นำข้าวเหนียวมูนมาทานคู่กับมะม่วงสุก แต่รู้อีกทีมันก็กลายเป็นอาหาร Mix and Match ยอดนิยมของคนไทยและชาวต่างชาติไปแล้ว ถามว่าทำไมถึงเรียกข้าวเหนียวมูน พจนานุกรมให้ความหมายอย่างตรงไปตรงมาว่า คือการเอากะทิมาเคล้ากับข้าวเหนียว ซึ่งมูลก็คือมีความหมายในตัวเองว่าพระจันทร์ ไม่ใช่หมายถึงการกองกองสุมสุม เลยอาจจะคิดต่างได้ว่าเป็นการเอาข้าวเหนียวมาวางเป็นกองกองอยู่ด้านล่างอะไรสักอย่าง ซึ่งอาจเป็นกะทิเกลือน้ำตาลถั่วหรือมะม่วง ซึ่งข้าวเหนียวที่เหมาะจะนำมาทำข้าวมูล คนก็มักจะเลือกใช้สายพันธุ์ข้าวเขี้ยวงูที่ตัวเมล็ดมีลักษณะเรียวยาว เป็นพันธุ์เหนียวพันธุ์พื้นถิ่นของภาคเหนือ ส่วนมะม่วงที่กินกับข้าวเหนียวมูน สูตรดั้งเดิมในสมัยก่อนจะนิยมใช้มะม่วงอกร่องที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยว เคี้ยวคู่กับรสหวานมันของข้าวเหนียวมูนที่อร่อยเหาะเลย แต่เพราะปัจจุบันมะม่วงอกร่องหาซื้อยากขึ้น ราคาสูงแถมยังผลเล็กทานไม่สะใจ ผิวเปลือกสีเขียวก็ไม่เหลืองอร่ามอย่างมะม่วงน้ำดอกไม้ คนเลยหันมาทานคู่กับน้ำดอกไม้ที่ราคากำลังดี ผลสวยและใหญ่เต็มคำมากกว่า ถ้าจะให้อร่อยขึ้น ต้องราดน้ำกะทิให้ฉ่ำๆ เพิ่มความหอมและมัน แล้วโรยถั่วทองที่ด้านบนอาหาร เพื่อเพิ่มความกรุบกรอบ สอดแทรกไปกับความนิ่มและเหนียวกินทีเดียวพร้อมกันทั้งมะม่วงข้าวเหนียวกะทิและถั่ว บอกเลยว่าอร่อยอย่างนี้เลย ซี เอ็น เอ็น สำนักข่าวเจ้าดังต่างประเทศ ถึงกับจัดให้ข้าวเหนียวมะม่วงติดอยู่ในลิสต์ ห้าสิบ สุดยอดอาหารหวานแสนอร่อยที่สุดจากทั่วโลก จากการเลือกของนักชิมลิ้นทองเจนโรสมิธ ในลิสต์นี้ยังมีทับทิมกรอบเป็นอีกหนึ่งขนมหวานสัญชาติไทยที่ติดอันดับด้วย รสชาติที่อร่อยนี้มีประวัติความเป็นมายาวนานว่ากันว่าข้าวเหนียวมูลคือขนมที่คนสมัยอยุธยาตอนปลายรับประทานกันอย่างกว้างขวาง แต่หลักฐานที่ชัดเจนกว่าคือกาพย์แห่ชมเครื่องคาวหวาน บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง แต่หลักฐานที่ชัดเจนกว่าคือกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองประโยคว่าข้าวเหนียวใส่สีโศก สันนิษฐานว่ากล่าวถึงสีเขียวเข้มจากใบเตยคั้น เอาไว้กินกับไข่ตั้งสังขยา แต่ข้าวเหนียวมูลที่กินกับมะม่วงสุกจริงๆ ก็น่าจะแพร่หลายช่วงปลายรัชกาลที่ห้า ทั้งนี้ต้องย้ำอีกว่าไม่มีหลักฐานยืนยันการปรากฏตัวของข้าวเหนียวมะม่วงที่ชัดเจน แต่ที่ชัดแท้และแน่นอนคือประโยชน์ของข้าวเหนียวมะม่วง กะทิในข้าวเหนียวมูลจะช่วยดูดซึมวิตามิน เอ และ อี จากมะม่วงได้ดีขึ้น ส่วนเนื้อมะม่วงสุกจะช่วยชะลอให้น้ำตาลจากข้าวเหนียวดูดซึมช้าลง ทั้งยังให้ไฟเบอร์และพลังงานสูง และที่สำคัญมีความอร่อยสูงด้วย บอกเลยว่ารสพูดไปหิวไปเลยค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Review ด้วยนะคะ จบคลิปนี้รถขอตัวไปทานข้าวเหนียวมะม่วงก่อนนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ